สวัสดีค่ะ คุณธนาธรและคุณปิยบุตรคะ วันนี้เป็นวันที่มีม็อบที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ แล้วก็มีคน ไปเยอะมากพอสมควรนะคะ โดยยุวชนปลดแอกนะคะ ที่คุณอ้างว่าคุณไม่ได้ให้การสนับสนุนแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าจุดยืนนะคะก็คืออยู่ในแนวร่วมเดียวกันค่ะ อุ๊คิดว่านะคะ ม็อบที่เห็นเนี่ยนะคะไม่ว่าจะมีมากมีน้อยเท่าไรก็แล้วแต่นะคะเท่าที่เราเห็นดูนะคะ ก็ไม่ใช่เป็นม็อบที่มีประชาชนมาเป็นแสน ไม่ใช่เป็นม็อบที่มีประชาชนมาเป็นล้านนะคะ มากลุ่มหนึ่งค่ะซึ่งเป็นน้องๆนิสิตนักศึกษา เป็นเยาวชนนะคะซึ่งมีอุดมการณ์นะคะ อันนี้อุ๊จะ ละเอาไว้นะคะ แต่ นะ ภาพที่ออกมานะคะมันช่าง ติดตราจึงติด ตรึงใจเร้าใจเหลือเกินนะ มันประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าหากว่าคุณธนาธรและคุณปิยบุตรจะเอาภาพเหล่านั้น นะคะ ไปขยี้ต่อในโซเชียลใน Twitter ใน Facebook ไปขยายต่อ ถึงภาพของการเร่าร้อนเรียกร้องประชาธิปไตยโค่นล้มเผด็จการ ภาพเหล่านั้นนะคุณธนาธรและคุณปิยบุตรเนี่ยต้องการที่จะเอาไป นะคะฝังหัวให้กับยุวชน เด็กๆซึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยในโรงเรียน ในอนาคตใช่หรือไม่คะ ผมอยากจะเตือนคุณนะคะ สิ่งที่คุณทำนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ อันตราย เพราะอะไรรู้ไหมคะ คุณเรียกร้องนะคะแคมเปญบลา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 นะคะ ว่า รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั้นการ์ดตกนะคะทำให้ประเทศชาติเสียหายนะคะโดยปล่อยให้ทหารอียิปต์เข้ามาเดินในประเทศทำให้ประเทศชาตินั้นสุ่มเสี่ยงอันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง ใช่ไหมคะ คุณด่าเขา ทั้งๆ ทที่เขาปกป้องประเทศชาติมาหลายเดือนให้คนนั้นรอดตายจากโควิดและทั่วโลกยกย่อง นะคะอ่ะข้อต่อไปนะคะในองค์รวม คุณบอกว่านะข้อเรียกร้องนะคะก็คือว่าให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั้นยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน นะคะข้อที่สองก็คือหยุดคุกคามประชาชนข้อที่สามก็คือร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะคะ อุขอจะ อุก็อยากจะถามว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับ ประชาชนของคุณที่พวกคุณเรียกร้องเนี่ย ฉบับไหนคะ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับธนาธรหรือเปล่าคะ หรือว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับปิยบุตรคะ เพราะว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ยที่คุณพูดถึงเนี่ยปัจจุบันนี้ก็เป็นรัฐธรรมนูญรัฐรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอยู่แล้ว เพราะว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ก็มาจากการลงมติของคนไทยทั้งชาติไม่ใช่หรือ ถึงแม้ว่าคุณจะอ้างว่านะคะผู้ร่าง มาจาก การปฏิวัติ การรัฐประหาร นะคะ นายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ คุณก็คุณไม่บอกเด็กล่ะ ว่าเขาปฏิวัติกันเนี่ยเพราะอะไร เมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วน่ะมีการทุจริตโครงการจำนำข้าว และประเทศไทยประสบกับภัยพิบัติอุทกภัยน้ำท่วมทั้งประเทศ เพราะว่าเอาอยู่นะคะ มีความเสียหายเยอะแยะมากมายเลย นะคะจากรัฐบาลของอนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร พลเอกประยุทธ์ถึงได้ปฏิวัติอันนี้คุณบอกเด็กหรือเปล่า หยุดคุกคามประชาชนนะคะ หยุดคุกคามประชาชนที่ทำผิดกฎหมาย หรือเปล่าคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ประชาชนที่ ไม่ได้ทำผิดกฎหมายเนี่ยนะคะ เพราะว่านะคะ ประชาชนเนี่ย ที่ถูกคุกคามที่คุณกล่าวอ้างนั้น ล้วนแล้วแต่ประชาชนที่ทำผิดกฎหมายหรือเปล่าคะ อันนั้น มันเป็น ทุกประเทศในโลกนี้หรือเปล่าคะไม่ว่าคุณจะปกครองในระบอบอะไรนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเสรีประชาธิปไตยจะเป็นเผด็จการหรือเป็นคอมมิวนิสต์อะไรก็แล้วแต่นะถ้าหากว่าคุณทำความผิดกฎหมายบ้านเมืองคุณต้องติดคุก นะคะ ยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนนะคะอันเนี้ย นะ มันเป็นเรื่องในรัฐสภาถ้าจะยุบสภา ฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่ นะคะ ชี้ให้เห็นถึงหลักฐานต่างๆที่เป็นสาเหตุในการยุบสภาเมื่อประชาชนเห็นนะ จากฝ่ายค้านนะที่เสนอ การทุจริตคอร์รัปชันหรือการดำรงอยู่ของรัฐบาลซึ่งไม่ชอบธรรม คุณใช้สิรัฐสภาพวกคุณทำอะไรอยู่ฝ่ายค้านนะคุณไม่มีน้ำยาเพราะสมองพวกคุณน่ะมันกลวงหรือเปล่า คุณอ้างว่าจะยุบสภาคือน้ำหน้าประชาชน นะก็ในเมื่อเขามาในความชอบธรรมอ่ะมาจากการเลือกตั้งก็หีบก็หย่อนก็หีบเดียวกัน ก็รูบัตรหย่อนเดียวกันเนี่ย คุณจะไปบอกให้เขายุบได้ยังไง เว้นจากว่าคุณมีความชอบธรรม ชอบธรรมเรื่องอะไร คุณต้องชี้แจงให้ได้สิว่าเขาทุจริตคอร์รัปชันอะไรเหมือนที่คุณหมอวรงค์ทำไงคะคุณหมอวรงค์เคยชี้แจงในรัฐสภาให้เห็นว่าการทุจริตคอร์รัปชันนั้นมันสั่นคลอนสะเทือนไปทั้งชาติ และประเทศชาติจะเป็นหนี้ไปอีกหลายสิบปีซึ่งก็เป็นข้อเท็จจริง เห็นไหมคะว่าคุณหมอวรงค์ก็เคยทำมาแล้ว นะคะ ทำให้คนได้เห็นถึงโครงการทุจริตคอร์รัปชันว่ามันส่งผลสะเทือน ไปทั้งชาติ นะคะอันนั้นก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเลิกสนับสนุน นะคะแล้วเขาได้เห็น อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งแต่ว่า คุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้ยุบสภานะ ปฏิวัติซะก่อนใช่ไหมคะ การที่พวกคุณนะคะสนับสนุน ให้มี ม็อบ ครั้งนี้ ในขณะที่ประเทศชาติเนี่ย กำลังต่อสู้กับ โรคระบาดนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นโรคระบาดทั้งทั้งโลกอ่ะแต่ประเทศชาติเนี่ย จะอ้างว่า ไม่ไม่มีโรคระบาดแล้วมาสี่สิบกว่าวันพวกคุณก็จัดตั้งม็อบ จริงๆแล้วพวกคุณแบบว่า กระหายอยากที่จะมีม็อบกันมานานแล้วเพื่อที่จะสั่นคลอน สถาบันพระมหากษัตริย์ใช่หรือไม่คะ ที่อุ๊กล้าพูดเพราะว่ากิจกรรม นะทั้งหมด ที่ม็อบนี้ทำนะ ล้วนแล้วแต่นะ พาดพิงไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นป้ายที่ชู นะคะ ล้วนแล้วแต่พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งนั้น ไอ้ตรงนี้เนี่ย คุณจะรับผิดชอบไหมคะ คุณต้องการอะไรคะคุณธนาธรคุณปิยบุตร นะคะ ประเทศชาติของเราเนี่ย นะ มีความมั่นคงเพราะว่าประเทศชาติของเรานั้นมีศูนย์กลาง โดยสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ใครจะ เป็นนายกรัฐมนตรี มาจากการเลือกตั้ง ก็เลือกกันไป มันผิดพลาดอยู่ครั้งเดียวนะคะ ก็คือ การ ใช้ทุน ในการ ประกอบนะอาชีพ นักการเมือง เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าธุรกิจการเมือง ไอ้ธุรกิจการเมืองนี้เนี่ย มันเป็นการผูกขาดประเทศชาติคุณเล่าให้เด็กฟังหรือเปล่า นะคะ ธุรกิจการเมืองนี้เนี่ยผูกขาดประเทศชาติโดย รัฐบาลทักษิณชินวัตร ผูกขาดประเทศชาติไม่ให้ประเทศชาตินั้นมี มีกระบวนการการตรวจสอบ ทั้งในรัฐสภา ใช่ไหมคะและในกระบวนการยุติธรรม ก็มีความพยายาม ที่จะเข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ก็คือทุจริตคอร์รัปชันกันอย่างมโหฬาร อันนี้มันเป็นภัยของประเทศชาติมากกว่าทำไมคุณธนาธรกับคุณปิยบุตรเนี่ยถ้าหากว่ารักประเทศชาติเนี่ยทำไมคุณไม่ เล็งเห็นนะคะ เรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญล่ะค่ะ ไอ้เรื่องของเผด็จการนะคะ เพราะว่า ทหารต้องมาปฏิวัติโค่นล้มอำนาจของนักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันไม่ใช่หรือ ตัวอุ๊เองอุ๊ก็คิดว่าตัวคุณนั้นมีความหวังดีกับประเทศชาติ มีอุดมการณ์นะคะแต่สิ่งหนึ่งนะคะ ที่พวกคุณทำมาตลอดเลยนะคะก็คือคุณ พยายามเปลี่ยนแปลง โครงสร้างการปกครองการปกครองในประเทศไทย ซึ่งปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขใช่หรือไม่ นะคะ คุณปิยบุตรคะ ประเทศนะคะ ที่ ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย เสรีแบบที่คุณใฝ่ฝันนั้นเนี่ย คุณจะสัญญากับเด็กๆได้หรือไม่คะ ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมีความสุขอย่างแท้จริง พวกเขาเหล่านั้นจะมีสิทธิเสรีภาพอย่างแท้จริง พวกเขาจะมีความมั่นคง มีความสงบสุข ในชาติอย่างแท้จริง คุณปิยบุตร คุณทำได้หรือไม่คะ อุ๊ว่าคุณทำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าอุดมการณ์หรืออุดมคติของคุณปิยบุตรเนี่ย ถ้าหากว่าคุณเอาสถาบันทางการเมืองอ่าขอโทษค่ะ ถ้าหากว่าคุณเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์กลาง ในศูนย์รวมจิตใจของคนไทยออกไปในการปกครองของประเทศ คุณจะเหลือแต่นักการเมืองใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วนักการเมืองนั้นพึ่งไม่ได้ เพราะว่านักการเมืองจะแบ่งคนเป็นฝักเป็นฝ่ายเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นพรรคเพื่อที่สนับสนุน คนของพรรคตัวเองสนับสนุนคนของตัวเอง นะใช่ไหมคะแล้วคนเหล่านั้นนะคะก็จะนำคนเนี่ยมาห้ำหั่นกัน มาฆ่ากัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ทุกๆทุกๆพื้นที่ทุกๆภูมิภาคทุกๆทวีป มันจะคุ้มหรือนะคะทั้งๆที่ นะ มันก็พิสูจน์แล้วนะคะว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีศูนย์กลาง ความมั่นคงของชาติโดยสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ทำให้ประเทศชาติเนี่ยรอดพ้นจากความขัดแย้งไปหลายยุคหลายสมัยใช่หรือไม่ แล้วเราจะต้องการอะไรอีกคะ ในเมื่อ การเมืองการปกครองเนี่ย เราจะมายึดตำราฝรั่งเนี่ยมันไม่ได้ ใช่ไหมคะตำราฝรั่งเนี่ยเขาเรียนเขาเขียนไว้ว่าอ่า ให้เชื่อแบบนั้นให้เชื่อแบบนี้ถ้าหากว่า ไม่เป็นไปตามตำรานั้นประเทศนั้นผิดประเทศนี้ผิด แต่ว่าถามสิว่าพวกเขาเหล่านั้นพวกฝรั่งเหล่านั้นมีความสุขจริงหรือ มันมีความสุขสู้คนไทยไม่ได้หรอก นะคะ ประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามตำรา ใช่ไหมคะอย่างที่คุณเรียนมา แต่ว่าประเทศไทยนะคะ มีความมั่นคง นะคะมีจิตวิญญาณ ของความเป็นไทยมีศูนย์กลางในการปกครองซึ่งก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งปกครองอยู่แล้วก็ให้สิทธิเสรีภาพของคนเนี่ยไปเลือกตั้ง ไปใช้สิทธิตามระบอบประชาธิปไตยแล้วก็เลือกผู้นำ ส่วนผู้นำจะทุจริตคอร์รัปชันยังไงพวกนี้เดี๋ยวพวกเรามาสู้กัน สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาไม่เกี่ยว ใช่ไหมคะ แล้วพวกเราเนี่ยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงไว้ ทุกวันนี้พวกเรามีความสงบ ตระกูลของคุณอยู่ในประเทศไทยมาหลายสิบปี คุณไม่เห็นเหรอ ก็เพราะว่าประเทศชาติของเรามีความมั่นคง มีมีศูนย์กลางโดยสถาบันพระมหากษัตริย์ไง ตระกูลคุณธนาธรถึงร่ำรวยจนถึงทุกวันนี้ไม่ใช่หรือ ถ้าว่าเกิดความขัดแย้งอย่างเขมรพม่า หรือเวียดนาม ตระกูลคุณธนาธร คุณคงไม่เป็นอย่างนี้หรอกใช่ไหมคะ คุณปิยบุตรก็เช่นกัน นะคะทำไมเราไม่ไม่มา ช่วยประเทศล่ะคะ นะคะ โดยดำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และพวกเราก็มาร่วมกันแนวคิด ทำแนวคิดในการ สร้างสรรค์การเมืองแบบใหม่ ขจัดพวกนักการเมืองชั่ว นักการเมืองทุจริตคอร์รัปชัน ถึงแม้ว่ามันจะมาจากการเลือกตั้งโดยระบอบประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งแต่ทุจริตคอร์รัปชันพวกเราจะต้องช่วยกันกำจัดด้วยกระบวนการยุติธรรมของไทย อันนี้คุณธนาธรกับคุณปิยบุตรก็ช่วยได้ นะ แต่ก็เสียใจที่คุณก็ ประสบกับ ความผิดในข้อกฎหมายการเลือกตั้งไปซะเอง ด้วยตัวของตัวคุณเอง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมาก ซึ่งอุ๊ก็พูดมาตลอด ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นความผิดพลาดของคุณปิยบุตร ซึ่งเป็นนักกฎหมายของพรรคอนาคตใหม่เอง ใช่ไหมคะ แล้วเราจะไปโทษใคร